ไปดีสปีดายพอเมยพี่นอ้องวันนี้ก็พบกระชองเล่าสไตล์คือเกา่าวันนี้เฮาสิพ้าทุกคนไปเห็ดอันหนึ่งกันน้องเนะานเะเชิพ้า,าทุกคนไปเลาะหกเลาะปลาเนี่ยะอ่าเฮาสิพ้าไปเลี้ยงงัวนำหาเห็ดไปพาะพูนอ่าสจหรับไปที่คำว่าเบิ่งใหม่กฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเฮาในเด้อว่าช่องเฮากับเปิดใหมนะ่น่ะสำหรับว่า,าลาย้ายอ่างเนาะวันนี้ก็ อากาศก็นาวๆเนี่ยกับสองโมงแล้วสิไปเลี้ยงงัวมันกันอ่าสิเป็นยังไงกับใบเบิ่งติดตามกันเด้อจะปาจะทิ่มกันได้พี่น้องอ่าไปกันเลยไปหล่อว่ะอ่าบันนี้พี่น้องมาเท่ากับพร้อมสิไปเลี้ยงงัวแล้วเนาะนี่จะเป็นงัวข้าพเจ้านี่แหละงัวข้าพเจ้าก็มีอยู่เก่าโตเนาะเก่าโตเหนียวสิไปเลี้ยงงัว สิเป็นจังได๋ก็ฝาติดตามชมไปนํากันเด้อไปปล่อยงัวก่นตอนนี้เฮากําลังไล่งัวไปเลี้ยงอยู่หมอนเลี้ยงและหน้าเฮือข้าพเจ้าพุ่นละกําลังไล่ไปสิหาเบิ่งเ็ดเบิ่งยังไปั่นละนี่ก็ก้อนไม้ไม้เพกพี่น้องแกงแซ่บว่าแกงแซ่บเด้อบงก่อน พี่หนอนเห็นไหมบ้ามดมีติดต่อเก่าพี่น้องเห็นไหต่อเก่ามันนี่ไปเอาไปแล้วสงสัยตอนนี้เรากำลังหันมองเลี้ยงงัวกันแล้วเอ๋อนี่จะเป็นนาเหือนาเจ้าปรได้เหตุเจ้าปรได้ดำเจ้านี่บโบแมนไพดอกนี่ก็แมนนากกับเจ้าเองนี่ก็จะเป็นงัว น้อยกำลังกินหย้าอ่าเด้สิบิงกำลังกินหย่าหย้าก็เฮียนเงียบับมองโดกุนไปกินมาสไลดเป็นไปกินมองโด,ดไปไปไปเสิลี่ยงสามชั่วโมงแลวก็เสดักลับ สำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก,ก็กดติดตามให้เราในเรื่องก็ไวช่องให้กับเปิดใหม่เด้ดแล้วก็สิมาตายเนาะสวิตซ์เาให้่เ้าหน้านี่แหละให้พี่น้องด้เบิ่ง Est O timing Sota cham Aboha Fterum กสิเป็นง้ออีกข้าเจ้าเนาะเด็กข <ania> ้าเจ้าเปิดโยนมปอย่างเช่นนั้นะุวาูอมนนเข้าด้คะตัวไหนนั่นมุมนะกะีดังมุมนะ Cái nhà của nhà sơn ở trong ngoài nghe là nhảy mà mua hết tất cả khai để chụp chụp cả con <coughs> na có กับพี่ไอ้และเห็ดเมาแล้วกันสื้อมาแล้วก็เฟินเบิงเบิงแบบมันแล้วก็เห็ดบักไรเห็ดที่เลี้ยงเล็บยอดนี่เฟินไปใส่ละก็ไปเห็นอยู่ในเตียงแล้วเปตุผลนกบ้ามือนกัว่าเอางูมือให้เบิงนั่งเพราะว่าไปก็นกเชื่อจะนอนบ้านหรือนอนนานี่นอนในหน้าเทียงนี่เทียงปุไดเลยจ้ะเทียงปุบักไรกับเมียมันออ๋เฟินเอาเมียบ้านได้ ทั้งบ้านนาทั้งคูนนาเกล็กครับเอาเอากองแเอาบริเอาพี่นี่แหละว่างไปตัดห้อยมาต้นอ้อยบร,รเมือว่าบเเ <ừ. S 2> เร,เ,เ,รเมือเ,เ,เมือดามคืนสี่นเลยนเรบโเลาก่อนเมือนะบนาปูปูของเมียนสาย ราดตหนตั้งเซโนครังผมาแล้วลเมื่อกี้นี้ก็เมนไมเท่าน,นึงเจ้าของงัวนั่นแหละจักกันกับป้าเจ้านี่แหละเป็นธารมสนนัน์ท่านผู้ชมตอนนี้ก็หอดเวลาเอาแล้วเอามาเลียงกับประมาณ สามสโมงกวมงัวเนาะมดตันโตก็ได้อิ่มไปะละไม่ใช่ได้กลับเที่ยงหน้าเ,าาเขาแล้วบ้านไม่ได้จะคำเบิ่งไหมป่าก็ไหลกดแชร์เนี่ยเด้ออ่าตอนเที่ยงจรงจริให้เบิ่งอ่ะตอนนี้ก็มาหอดเทียงเขาเรียบร้อยแล้วนี่ยม้วก็จะแม่นพุกเรียบร้อยแล้วเนี่ลลย,ยไก่ก็ไล่ไปเนาะสำหรับใครยังไงเฮ็ดยังกั คอมเมนต์บอกมาได้นะสำหรับใครที่เ้ามาเบิ่งใหม่กับากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะผูืใด้มกสไตล์แบบอยู่ไนยู่หน้าแบบมักาแบบนี้เนาะก็ติดตามไปสำหรับม้นนี้เขาเกากระบ่าสบายดี